เออกินอร่อยเลยวันนี้ อร่อยเลยควายน้อยไหนดูดิไหนดูดิ ไอ้ยะยะเออกินไปลูกกินไป ไม่แย่งหรอกไม่แย่งหรอก ห้วยเสนงครับนี่ ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ นี่ควายในห้วยเสนงก็มากินหญ้าของเขา อร่อยเลยเห็นไหมนี่โอ้ย อร่อยอร่อย สุกแล้วสุกแล้วโอ้ยสุกจนไหม้ตาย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  หรือแป๊บเดียวนี่โอ้ ไหม้เฉยเลย หมดแต่ถ่ายหมา โอ้วันนี้อากาศดีครับนี่มา นั่งเล่นที่ห้วยเสนงจังหวัดสุรินทร์ครับ ให้ชมบรรยากาศครับ นี่บรรยากาศ นี่เลย นี่ครับนี่ ชมบรรยากาศ นี่สวยมากเลยนี่ นั่งเล่นปิ้งลูกชิ้นกิน ครับนี่ดู นี่บรรยากาศข้างหลังนี่เป็นไงเห็นไหมเนี่ยต้นตาลนี่ สุดยอด พวกเองนี่ ฮะ อะ โอ้ย เอออ่ะคนละลูกไปคนละลูกนะอย่าแย่งกัน ไปไปคนละลูกพอละพอละ พอละ ไปไปไปให้พ่อได้กินบ้างเถอะ เออเดี๋ยวย่างกันสุกก่อนแล้วให้ไปพอแล้วพอแล้วไปไปไปนั่งเล่นนั่งรอกันไป ไปไปถอย ถอยเร็ว ถอยเร็วแรมถอย ไปนั่งนู่นเลย นี่มาเล่นห้วยเสนงกันนี่เป็นไงเอาเตามาด้วย มาย่าง <laughs> เอาลูกชิ้นมาย่างโอ้แทนที่จะซื้อสำเร็จมาเลยเนาะมานั่งกินเลย ปับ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  นี่นี่นี่เอ้ยใครเอ่ยไปไหนเนาะ ไปเอ่ย นี่ครับนี่ห้วยเสนงพอดียามเย็นครับนี่ แวะมาสูดอากาศเย็นๆ ของสุรินทร์นะครับนี่ห้วยเสนงสุรินทร์เดี๋ยวเขาก็ปิดแล้วประตูเนี้ย เดี๋ยวก็ได้เวลาปิดแล้วรถผ่านได้แป๊บเดียวนี่แหละ นี่ครับ อากาศตอนเย็นณห้วยเสนง จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ ชมบรรยากาศตอนเย็นๆสูดอากาศให้เต็มปอดครับนี่ ถนนเส้นนี้ปิดแล้วนะครับ แต่ปิดช่วงเย็นประมาณ5 โมงก็ปิดแล้วครับ ปิดให้ไม่ให้รถผ่าน นะครับ เนื่องจากว่าด้านหน้านั้นเป็นตำหนักครับพระตำหนัก ครับ